วัฒน์ ศิวดลพระเอกแห่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงถ่าย MV เพลงใหม่นั่นก็คือผลงานเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นให้ใส่พระเอก MV เปลืองเปลืองพี่น้องครับผมบ่ว่าสิเป็นคุณครูชินจังแห่งโตเกียวมิวสิกหรือว่าสิเป็นต้าวหยองแห่งระเบียบวาทศิลป์รวมถึงน้องณัฐสุรศักดิ์แห่งข้าวสารแลนด์โอ้ยงานนี้ได้นางเอก MV นั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยปะหนุ่มเจียระสิพาไปซองบรรยากาศของการถ่าย MV และที่สำคัญพี่น้องครับหลังจากถ่ายเสร็จโอ้โห สื่อมวลชนรุมล้อมสัมภาษณ์หนักมากๆถือว่าผลงานเพลงนี้กระแสต้องมาแห้งรอติดตามเลยพี่น้องครับ สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่จักรวาลลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มเจียระนะครับเมื่อนี้สิพาไปซองบรรยากาศของการถ่ายทำ MV ผลงานเพลงใหม่ของพระเอกวัฒน์ ศิวดลแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับนี่คือผลงานเพลงเอาบ่แฟนสิเป็นไห้นะฮะสำหรับผลงานเพลงนี้ได้นางเอก MV นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะฮะแต่ว่าพี่น้องเอ๋ยพระเอก MV นี่โอ้โห จัดเต็มอีหลีนะฮะโอ้บ่ว่าสิเป็นต้าวหยองจากระเบียบวาทศิลป์หรือว่าสิเป็นคุณครูชินจังแห่งโตเกียวมิวสิกนะฮะรวมถึงน้องณัฐสุรศักดิ์จากค่ายข้าวสารแลนด์นั่นเองนะครับผมที่สำคัญหนุ่มเจียระสงสัยว่าตอนนี้อุ๋งอิงสิเลือกไผพี่น้องครับสามหนุ่มยืนประชันหน้ากันนี่โอ้อุ๋งอิงคงเลือกว่าถูกนะฮะ แต่ว่าซื้อผลงานเพลงพี่น้องครับเอาบ่แฟนสิเป็นไห้เอสุดท้ายแล้วอุ๋งอิงสิเลือกผู้ใดต้องรอติดตามกันแล้วกันพี่น้องครับแต่ว่าบรรยากาศใน MV นี่นะฮะโอ้ถ่ายทำกันแบบว่าน่ารักเลยนะฮะเห็นกองถ่ายทำเห็นการถ่ายทำนะฮะต้องบอกว่าสนุกสนานอีหลีพี่น้องครับผมและที่สำคัญนะฮะบ่าววัฒน์ ศิวดลเพิ่นกับโพสต์ว่าจังสี่พี่น้องครับหลังจากถ่ายทำ MV เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานนักแสดงทุกคนและทีมถ่ายทำคุณภาพด้วยนะครับร้อนหน่อยนะแต่ว่าทุกคนสู้มากๆขอบคุณบอสโจซอนุชขอบคุณพอเอะสำหรับสถานที่ถ่ายทำนั่นเองนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แพรวพราวแสงทองเซียนนท์เจบีขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกช่องที่มาจากกทมผมดีใจมากๆครับ เต็มที่อีหลีพี่น้องเอ๋ยขอบคุณสั่งหนาสั่งผมสุขุสุคนแต่ว่าอีหลีพี่น้องครับงานนี่นะฮะเห็นการไปถ่าย MV แล้วสื่อมวลชนรุ่มร้อมเลยนะฮะถือว่าเป็นผลงานเพลงที่น่าสิมีกระแสอีกหนึ่งผลงานเพลงนะพี่น้องเนาะ ไปกันทุกช่องเลยนะครับผมถือว่า เป็นการเปิดประสบการณ์หรือว่าเป็นการเปิดผลงานใหม่ที่หลายผู้หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเพราะว่าสิเป็นการรอผลงานเพลงบ่ว่าสิเป็นการรอ MV เพราะว่าเชื่อว่าปล่อยปึ๊บกระแสมาแน่นอนเพราะว่าได้พระเอกตัวเป่งๆของวงการ ลูกทุ่งหมอลำรวมถึงนางเอกMV แห่งยุคเลยนะฮะต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่เล่นหลายผลงานเพลงอีหลี แล้วแต่ละผลงานเพลงก็โด่งดังบ่ว่าสิเป็นนางเอก MV ก็ดี หรือว่าเป็นผลงานเพลงเจ้าของก็ดีนะฮะติดมาแรงทุกๆ ผลงานเพลงเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย เอาละรอติดตามกันแล้วกันนะฮะว่าผลงานเพลง เอาบ่แฟนสิเป็นไห้ของพระเอกวัฒน์ ศิวดลแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพอปล่อยแล้วสิเปี้ยงป้างแค่ใดรอติดตามรับชมไปพร้อมกันนะฮะ ถ้าเกิดปล่อยแล้วเดี๋ยวหนุ่มจิระเอามาอัปเดตสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อในรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระนะครับเมื่อนี้สวัสดีครับ